สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาพบกับช่องคิมกับจ่อย แฟมิลี่นะคะวันนี้นะคะคิมก็อยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะอยู่โซนเขาพระนะคะซึ่งจะอยู่เลยวัดเขาพระมาประมาณสามร้อยเมตรนะคะวันนี้คิมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะไปชมบรรยากาศริมเขื่อนยามเช้านะคะยามยามเช้านะคะที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะพาไปดูเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ไปดูหมายตกปลานะคะแล้วก็มาดูพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะแล้วก็ ไปอัปเดตน้ำเลยนะคะไปดูว่าน้ำตอนนี้ลงขนาดไหนนะคะไปชมกันเลยนะคะไปไปค่ะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะอยู่โซน เขาพระนะคะซึ่งจะอยู่เลยวัดเขาพระมาประมาณสามร้อยเมตรนะคะตอนนี้นะคะคิมก็อยู่บนถนนนะคะนี่นะคะ คิมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไปชมกันเลยนะคะบรรยากาศตอนนี้นะคะ ตอนนี้เวลาเก้านาฬิกาแล้วนะคะคิมก็จะพาท่านผู้ชมนะคะทุกท่านนะคะไปชมกันเลยนะคะบรรยากาศ อันนี้จะเป็นบรรยากาศ ด้านบนนะคะด้านบนถนนนะคะตอนนี้น้ำลงไปเยอะมากๆเลยนะคะน้ำลงไปเยอะมากเราจะเห็นแบบว่าประมาณว่า เกาะกลางถนนนะคะจะมีเกาะกลางถนนนะคะ นี่นะคะเกาะ ขออภัยนะคะเกาะกลางกลางแม่น้ำเขื่อนนะคะที่จะจะโผล่แล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะก็จะมีพี่ๆนะนะนักตกปลานะคะมาตกปลากันด้วยนะคะนี่นะคะ เราไปชมกันเลยนะคะจ้อย นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยนะคะ น้ำลงไปเยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวคิมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ นี่นะคะอันนี้อันนี้จะเป็นด้านบนนะคะด้านบนถนน เนี่ยนะครับด้านนี้จะเป็นด้านบนถนนนะคะ น้ำลงไปเยอะมากๆเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศยามเก้าโมงนะคะ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ ตอนนี้ก็จะมีพี่ๆน้าๆนักตกปลานะคะ มาตกปลากัน เป็นระยะระยะนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีพี่น้าๆนักตกปลามาตกปลากันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศ ริมเขื่อนข้างล่างคุณน้ำลงไปเยอะมากๆ เราก็จะเห็นเกาะ เกาะกลางเขื่อนนะคะโผล่แล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีเกาะกลาง เขื่อนโผล่แล้วลง น้ำลงไปเยอะมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ด้านซ้ายมือของคิมนะคะ ก็จะมีพี่น้านักตกปลานะคะ มาตกปลาด้วยนะคะนี่นะคะ น้ำลงไปเยอะมากๆเลย เราจะเห็นแบบว่า เหมือนตอไม้นะคะ กลางเขื่อนนะคะ ตอไม้นะคะ เพราะว่า เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ แต่ก่อนเนี้ยก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้าน หมู่บ้านมะนาวหวานนะคะ หมู่บ้าน หนองบัวนะคะ ตำบลหนองบัวนะคะ ซึ่ง เขื่อนมาสร้างทีหลังนะคะ เราก็จะเห็นแบบตอไม้ผุดแล้วนะคะ เพราะน้ำลงแล้วนะคะ นี่นะคะ ด้านนี้ของคิมนะคะ ก็ จะมีพี่ๆน้าๆนักตกปลานะคะ มาตกปลากันนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาพื้นที่ตกปลาพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ จะกางเต็นท์จะกางเต็นท์นอนพักผ่อนนะคะ คิมก็ขอเชิญชวนได้เลยนะคะ มา มาได้เลยนะคะ พิมพ์หานะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยมานะคะ ก็สามารถพิมพ์นะคะ Google Map นะคะ พิมพ์ว่าวัดเขาพระนะคะ ตำบลหนองบัว อำเภอพัฒนานิคมนะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะ ซึ่งหมายนี้นะคะ ก็จะอยู่เลยวัดเขาพระมาประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะคะ สามารถตกได้ตลอดริมเขื่อนเลยนะคะ สามารถตกตลอดได้ริมเขื่อนเลยนะคะ นี่นะคะ ด้านล่างก็จะมีพื้นที่ว่างๆนะคะ แต่ว่าหมายนี้นะคะ เราต้องจอดรถไว้ด้านบนนะคะ เพราะว่า รถลงมาข้างล่างไม่ได้ เพราะเป็น เป็นพื้นที่ที่ชันและสูงมากนะคะ นี่นะคะ ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ด้านบนจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่จะมีหมายนะคะ ก่อน ก่อนถึงวัดเขาพระประมาณ สามร้อย เมตรนะคะ สามารถเอารถลงไปจอดได้นะคะ แต่สำหรับหมายนี้คือจะอยู่เลยวัดเขาพระมานะคะ สามร้อย เมตรนะคะ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหมายของจ้อยนะคะ จ้อยได้หมายนี้นะคะ นี่จ้อยได้หมายนี้นะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะคะนะ ลมพัดเย็นดีมากๆเลยนะคะตอนนี้น้ำลงไปเยอะเหมือนกันนะคะ นี่เราก็จะเห็น เห็นอันนี้นะคะนี่นะคะ คิมก็จะพาให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ มาเที่ยวรับชม บรรยากาศที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะนี่นะคะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่กำลังมองหาพื้นที่ตกปลาพื้นที่พักผ่อนนะคะคิมขอเชิญชวน มาตกปลามาพักผ่อนกันได้นะคะช่วงวันหยุดนะคะนี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคิมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่คอมเมนต์ให้กำลังใจคิมมาตลอดตลอดมาเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ